สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูกรณีศึกษาของ Toms ธุรกิจรองเท้าที่เปลี่ยนโลก และเป็นตัวอย่างธุรกิจเพื่อสังคมที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ปี สองพันหก เบค ไมโคสกี้ เดินทางไปอาร์เจนตินาและพบเด็กจำนวนมากไม่มีรองเท้า เดินเท้าเปล่าจนบาดเจ็บ ติดเชื้อ และไปโรงเรียนลำบาก ขาดโอกาสทางการศึกษา จากปัญหานี้เขาตั้งเป้าสร้างธุรกิจที่ไม่เพียงทำกำไร แต่ช่วยแก้ปัญหาทางสังคม โดยมี Business Model คือ โมเดล One of One ซื้อรองเท้าหนึ่งคู่เท่ากับบริจาครองเท้าหนึ่งคู่ แรงบันดาลใจธุรกิจคือธุรกิจสามารถเป็นเครื่องมือเปลี่ยนโลกได้ ไม่ใช่แค่กำไร นี่ไม่ใช่แค่การแจกของ แต่เป็นการเชื่อมโยงผู้บริโภคให้มีส่วนร่วมในความดี ทำให้ผู้ซื้อรู้สึกว่าแค่ซื้อรองเท้าก็ช่วยโลกได้ นอกจากนี้ Toms ยังขยายธุรกิจสู่สินค้าอื่น เช่น แว่นตา ให้บริการตรวจสอบสายตาและแว่นฟรี ระบบน้ำสะอาด และโครงการด้านสุขภาพ ผลลัพธ์ของการสร้างกระแสธุรกิจเพื่อสังคมทั่วโลก และดึงดูดผู้บริโภครุ่นใหม่ ที่ให้ความสำคัญกับจริยธรรมของแบรนด์ อย่างไรก็ตาม มีข้อวิจารณ์เรื่องผลกระทบต่ออุตสาหกรรมท้องถิ่น ทำให้ Toms ปรับไปมุ่งเน้นสร้างงานในธุรกิจ และเพิ่มการมีส่วนร่วมของชุมชน ทั้งหมดนี้แสดงว่าธุรกิจสามารถสร้างผลกำไรและแก้ไขปัญหาได้พร้อมกัน การประสานแนวคิดสังคมกับกลไกตลาดทำให้ธุรกิจเติบโตและสร้างผลกระทบเชิงบวกได้จริง นี่คือแรงบันดาลใจให้เราในสาขาการจัดการธุรกิจ คณะบริหาร มหาวิทยาลัยอุบล คิดระบบธุรกิจที่สร้างผลกระทบเชิงบวกได้เช่นกัน